สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่ กับช่างจ่อยนะฮะขออนุญาตช่างจ่อยขึ้นมาเรียบร้อยละ ขึ้นมาดูส่วนบนนะฮะ แล้วก็จุดธูปขอขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกท่านมาดูส่วนเมื่อวานที่เขาติด ดวงตาองค์ปู่ เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มีการเทสด้วยนะฮะ แบบ สายตาแข็งขังมากเลยครับ ครับแล้วก็เป็นผังผาด้านล่างนะฮะ ดูช่าง อันนี้ส่วนคีบหรือส่วนนี้เนี่ย
ครับครับที่ปากครับ
คีบปาก คีบปากมีเขี้ยวด้วย เนี่ยเห็นคีบปากนะ มีเขี้ยวด้วย เขี้ยวนี้แค่ข้างเดียวใช่ไหม
สองข้างครับ
อ๋อสองข้างอ๋อใช่ใช่
ตอนนี้ก็แก้ว
อ๋อก็เป็นฟันด้วย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฟันนะเนี่ย นี่ครับ คีบแล้วก็เป็น ตัวนี้เป็นเขี้ยวตัวนี้เป็นฟัน ที่เหล็กเส้นโผล่มานี่ยังไม่ได้ปั้น ครับผม กำลังติดดวงเมื่อวานนี้เปิดเนตรแล้วใช่ไหม อ๋อเปิดเนตรแล้ว เดี๋ยวนี้ก็จะ ท่านเปิดเนตรแล้วก็ทีนี้ ทุกอย่างก็จะได้มองเห็นนะฮะ ส่วนปากก็เป็นข้างในปากก็จะเป็น ท่อนะครับเผื่อเอาไว้พ่นน้ำ นี้ เสาแค่นั้นรับน้ำหนักได้ไหม
ได้
ได้ใช่อ๋อเพราะว่าเป็นโครงปูนขึ้นมาเนาะ นี่ครับภาพสวยค่ะ หาดูยากนิดนึง ต้องลงทุนปีนนะฮะ เป็น ดวงตาเบิกเนตร <coughs> ครับผม นี่ดวงตาเบิก เนตรเรียบร้อย สวยครับตาคมมากนะฮะ ตาคมมากเลย นี่ครับผม แอดต้องโหนออกมาข้างๆนะฮะ จะได้ดู นี่ครับผม ฝั่งนี้เขี้ยวเหล็กที่ยื่นออกมายังไม่ได้ทำนะครับ ทำทีละฝั่งก่อน นี่ทำคีบปากนะฮะ อ๋อคีบปากนี่ก็กรีดเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับครับ
กรีดเหมือนเดิม ให้ลายสวยนะ ข้างบนที่เหล็กที่ทำไว้ก็คืออะไรเป็นคีบต่างๆเนี่ย ข้างบน
ก็กรอบไว้อย่างนี้
อ๋อเอาเป็นคีบเหมือนกัน
กรอบปูนใส่ครับ
อ๋อ เพราะคีบมันจะมีคีบปากคีบโอ้หลายคีบเนาะ
ครับ
เดี๋ยวลอง ดูฝั่งนี้คีบทางนี้เสร็จแล้วนะ ลุงช่างจ่อยทำไมไม่ใส่แว่นตาช่างจ่อย
ครับ
ช่างจ่อยไม่ใส่แว่นตา
ระวังครับ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเป็นสเต็ปของมัน เดินได้เดินได้ นี่ฮะ แล้วก็จะเป็นข้างล่างนะ ครับผม ภาพสวยแล้วครับวันนี้ ที่สวยครับสวย นี่ครับสวยครับสวยอยู่ข้างบน แอดขอลงก่อนนะครับสูง อันตราย ขอบคุณมากครับ